ครับวันนี้เช้านะวันอังคารนะครับเรามาทำอาหารเมนูพิเศษกินกันนะครับ เมนูนั้นคือเมนูของ น้ำพริกมะขามนะครับ พริกมะขามอ่อนนะ จะมีส่วนผสมดังนี้นะครับก็คือนี่ครับ สามเกลอนะ ก็จะมีหอมกระเทียมพริกไทยครับ แล้วก็จะมีพริกนะ ส่วนเครื่องปรุงต่างๆเกลือ น้ำตาล ผมใส่ไปบางส่วนแล้วนะครับ ผงนัวด้วยนะครับแล้วก็ใช้หมูสับนะครับหมูนี้ซื้อมาสับเองนะ ใช้หมู ขาหมูนะ ประมาณสัก ครึ่งกิโล สี่ขีดสี่ขีดนะครับโอเคแล้วนี่ก็ประมาณ ผสมส่วนผสมนี่กะกะเอาเองแล้วกันนะครับนี่มะขามอ่อนนะครับอย่างนี้ครับ ผมใช้ประมาณ กิโลนึงนะครับ จากนั้นก็จะใช้กะทิสดนะคั้นกับมือ นี่ครับ แล้วก็ กะทิกล่องด้วยครับผสมกันนะความมันมันอยู่ตรงนี้นะครับ จากนั้นก็จะมีส่วนผสมอย่างอื่นเช่นนะน้ำมันไว้เติมนิดหน่อยนะ แล้วก็ซอสฝาเขียวแล้วก็ น้ำปลานะครับ น้ำตาลทรายนะครับเกลือครับ ผงนัวครับ เริ่มกันเลยครับ เริ่มต้นก่อไฟก่อนนะครับนี่ครับ เรามาก่อไฟกันนะครับแป๊บเดียวนะครับ ไม่นานนะ นี่ครับฟืน เราทำเองเนี่ย ขอโทษนะครับแก๊สหมดนะครับก็จำเป็นต้องใช้นี้นะ
Two thousand years later.
แป๊บเดียวไฟติดแล้วนะครับ จากนั้นนะครับเมื่อไฟติดแล้วก็วางกระทะลงไปได้เลยนะครับเนี่ย กระทะก็วางไปเลย ต่อมาก็นะครับ เติมกะทิสดลงไปนะครับ ลงไปเลย เรียบร้อยครับ แล้วคืนคืน จากนั้นผมจะ ใส่มะขามอ่อนลงไปนะครับ ใส่ลงไปได้เลย อันนี้ตำละเอียดแล้วนะครับก็ ใส่ลงไป ใส่หมดนะครับ ประมาณหนึ่งกิโลนะ ต้องพอแล้ว จากนั้นผมจะเติมพวก สมุนไพรลงไปนะ เครื่องปรุงนะ ไม่หมดครับเราทำไว้แล้วนะความเผ็ดความอะไรนี่ก็กะเอาเองนะครับเยอะกินอะไรด้วยนะครับ คือต้องต้อง รอให้มัน แห้งๆนะครับแล้วก็ ค่อย ปรุงเติมลงไปนะ ขอยกกระทะแป๊บนึงเพราะว่า มันละลาย มันจะเดือดเกินไป ไปเรา จากนั้นนะผมก็จะเติมหมูสดลงไปนะหมูสดที่ผมหมักด้วยเกลือแล้วนะ เติมไปทั้งหมดเลย สับเองนะครับเหตุผลที่ผมไม่ ไม่ซื้อหมูสับมาเลยนะก็มันเละเกินไปนะครับหมูบดมันเละเกินไปนะครับก็เอามาสับเองให้มันเป็นชิ้นนิดหน่อย ให้มันพอดูดีหน่อยนะครับ เครื่องต่างๆก็คนให้มันเข้ากันนะครับ อืม จากนั้นเราก็จะเติมน้ำมันลงไปหน่อยนึงนะครับ เพื่อให้มัน รักษาผิวหน้าของ ตอนมันแห้งนะครับ เคล็ดลับที่ขาดไม่ได้เลยนี่ กะปิบวงใต้นะครับ สุดยอดบอกเลย อย่างดีนะครับ ก็ โอ้ยางแกะหนังยางแกะยาก นี่ครับแกะออกมาแล้วนะครับกะปินี่คือเคล็ดลับหน่อยนะครับ เรา ครับเนี่ยกะปิเนี่ยครับเราเราก็จะใส่ลงไปนะครับแต่ว่าถ้าใส่เยอะเนี่ยมันจะมีกลิ่น เวลามันมันแห้งแล้วมันจะไม่ค่อยดีนะครับแต่ว่า แต่มันจะหอมนะบางคนก็ชอบกะปิเยอะนะครับแต่ผมจะใส่ไม่เยอะนะ ก็ขึ้นอยู่กับปริมาณมะขามที่เราเคยหนึ่งกิโลก็ใส่สักประมาณนี้ก็พอแล้วหนึ่งช้อนโต๊ะนะ นี่ครับหนึ่งช้อนโต๊ะใส่ไปเลยนะครับ
ปูนปูน
พูนๆก็ได้ครับนี่ครับใส่ไปเลยครับ เพื่อมันจะอร่อยมากนะครับผมบอกเลยเลยนะครับ จากนั้นนะครับเดี๋ยว ผมก็จะคนส่วนผสมต่างๆให้มันเข้ากันก่อน ไฟเราก็เริ่มเดือดแล้วนะครับนี่ครับ รู้สึกช้อนผมจะสั้นไปหน่อยนะ โอเค จากนั้นได้รอปรุงนะครับ รอเครื่อง
เดี๋ยว
ความมันอร่อยเนี่ยครับมันอยู่ที่ กะทินะครับความมันมันอยู่ที่กะทินะครับ มะขามถ้า น้ำพริกมะขามถ้าทำแล้วไม่ถึงไม่ ไม่เข้มข้นด้วยน้ำกะทินะครับก็จะไม่ไม่ค่อยมันไม่อร่อยนะ ขออนุญาตนะครับ ผมทำกินเองนะครับเมนูนี้นะครับเดี๋ยวผม ผมจะคำนวณ รายรายจ่ายให้ดูว่ากี่บาทนะครับ เติมลงไปเลยครับเนี่ย
ต้นทุน
ต้นทุนนั่นเองนะครับ หาแล้วครับผมจะคำนวณให้ดูนะ ก็เริ่มต้นที่ มะขามนะครับฟรีนะครับผมเก็บมาจากกลางทางนี่แหละ ต่อมาก็จะเป็น พวกเครื่องปรุงต่างๆนะหอมกระเทียมพริกไทยนะครับ ต้นหอม รวมถึงพวกเครื่องปรุงที่เป็น
โอ้
น้ำปลา เอ่อน้ำมัน เขียวน้ำตาลทรายน้ำตาลปี๊บนะครับ แล้วก็ผงนัวอะไรต่างๆรวมประมาณยี่สิบบาทนะครับคิดๆนะประมาณยี่สิบบาท คานอหนึ่งก้อนประมาณห้าบาทใส่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ รวมเป็นยี่สิบห้าบาทแล้วนะครับแต่นี้ทีนี้ก็หมูนี่ครับประมาณสี่สิบบาทนะครับซื้อมานะครับเป็นขาหมูนะ
ห้าบาท
กะปิอีกสองบาทนะครับ ยี่สิบห้า สี่สิบ หกสิบ หกสิบเจ็ดบาทแล้วนะครับตอนนี้ครับแต่ว่า เนี่ยครับเราลงทุนไม่เยอะนะครับแค่นี้นะครับ
เจ็ดสิบบาท
เออ เราลงทุนไม่ได้เยอะมาก
ค่าน้ำมันเจ็ดสิบบาทพอดีเลย
อืมรวมแล้วประมาณสักอ่ะผมตีให้สูงสุดเลยค่านี้นะแปดสิบบาท รวมคิดทั้งหมดก่อน คืออาหารเนี่ยครับหลักร้อยอร่อยหลักพันนะครับ สักพักหนึ่งเราจะเติมน้ำตาลทรายลงไปนะ เติมไปเยอะๆนะครับ ชอบหวานก็ เติมไปเยอะๆแต่ค่อยๆชิมนะไม่ค่อยๆเติมนะแต่ว่าไม่ใช่เติมไปทีเดียวแล้ว เติมให้มันตัดกับเกลือนะ ผมจะเติมเกลือด้วยนะครับ
เออ
เพราะว่าชิมดูแล้วเมื่อกี้ก็ยังไม่ มีเกลือสักเท่าไหร่เติมลงไปหน่อยนึง ให้มันละลายแป๊บนึงเดี๋ยวก็ชิมอีกทีนึงนะ พร้อมกับกะปิอีกนิดหน่อยนะครับเพราะว่ามะขามผมเยอะนะผมเติมอีกนิดประมาณที่ช้อนหนึ่งพูนๆแล้วกันนะ ช้อน
โอ้
น้ำปลาเนี่ยเราไม่ต้องเติมเยอะนะเติมนิดหน่อยพอนะ
ไอ้ไรวะ
ฝาเขียวเหมือนกันนะหอมๆนะหอมๆนะครับ ผงนัวนิดหน่อยนะครับ ใส่ลงไปได้เลย ครับ ลดน้ำตาลลงไว้ลงน้ำตาลปี๊บ
One hour later.
ครับมา ถึงเวลาเราก็ได้ ความตามความต้องการแล้วนะคือมะขามเราแห้งแล้วนะครับ
เออ
ทุกอย่างแห้งเรียบร้อยแล้วก็ทำการ คนนิดหน่อยนะครับแล้วก็ยกไปใส่จานนะ รสชาติโอเคแล้วนะครับนี่ครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับเดี๋ยวผมมาใส่ถ้วยเลยนะ โอ้ จะตักใส่ถ้วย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  อืม ถ้วย ร้อนนะ จากนั้นเรามาทำการชิมกันนะ ผมจะลองชิมดูนะ ถั่วฝักยาวนะ <coughs> ไม่มั่นใจว่าอร่อยหรือเปล่า เราต้องลอง โคตรอร่อย อืม
โอ้
แข็งแข็ง คู่เลยครับ นี่ข้าวอร่อยมากครับ ครับ อืมอืม อืม อืมอืมอืมโอเคนะครับ อืม